ยาวไปกับฟิวเจอร์แบน let's go พ่อนาคอยู่ไหนพ่อนาค คนงามพี่ตาปอจองน้องเจ้า ดังเงาพี่คอยปกป้องพ้องไป เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
อยากเข้าไปหายันคนเขาสาว่าน้องนั้นสวงคนเขาเสียว ว่าน้องใจห่วงบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ย้อนกองสองเฮานั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสัว
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เรามารีวิววันนี้จัดส่ง 2 ชุดด้วยกันนะ2ชุดนี้แตกต่างกันอย่างไรนะเป็นชุด 2x2 เบส15 นิ้วไม้อัดแท้แบบเริ่มต้นนะฮะอันนี้ใช้คำว่าไม้อัดแท้นะร้านเราทำตั้งแต่ไม้อัดแท้แล้วก็ไม้ particle นะไม้อัดแท้ก็จะแพงกว่าไม้ particle นะครับก็ไม้อัดแท้เนี่ยสามารถตากแดดตากฝนตากลมตากอะไรได้เลยนะส่วนไม้ particle ก็เน้นงานในห้องและราคาประหยัดนะครับวันนี้เรารีวิวไม้อัดแท้นะครับ ถ้าไม้ particle เดี๋ยวผมจะแจ้งว่าราคามันจะถูกลงประมาณ1,000หรือ 2,000นะแล้วแต่ลูกค้านะครับผมชุดนี้นะครับผม เป็น 2 แบบนะครับเป็นแบบประหยัดก็คือ power ตัวเดียวนะครับ power ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปีนะครับสามารถเปิดได้เลยนะครับอย่างนี้
เป็นโสดขึ้นมาสิขันอาสา
ก็คือเบสข้างหนึ่งนะครับกลางข้างหนึ่งนะครับเราใช้เป็นระบบ mono นะในราคาประหยัดนะชุดนี้นะครับเบส15 นิ้วนะครับ500 วัตต์กลางแหลมนะแหลมกลาง 12 นิ้วนะฮะแหลมจรวด3แหลม500 วัตต์กลาง 12 นิ้ว 300 วัตต์นะ pre 1ตัวนะครับบลูทูธ USB นะแยก sub ในตัวนะครับข้างหนึ่งจะเป็นเบสข้างหนึ่งจะเป็นกลางนะครับอันนี้เบสเปิดสุดเลยกลางก็ครึ่งเดียวพอนะครับผม
มันยังพ่อหยอด
ชุดนี้ 15,900 นะครับสำหรับชุดไม้อัดแท้ power ตัวเดียวนะก็คือยังเป็นระบบ mono อยู่แล้วก็ แบบประหยัดนะฮะ 15,900 นะครับผมหรือว่าใครอยากได้เป็นไม้ particle ก็ 13,900 นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับ 15,900 อันนี้ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะครับและร้านเรามีบริการปลายทางนะครับแต่ต้องมีการมัดจำกันนะครับต้องโทรมาถามนะพี่ผมอยากได้ชุดนี้นะครับแบบโอนทั้งหมดเท่าไหร่แบบปลายทางเท่าไหร่นะครับผมจะได้แจ้งแต่ละจังหวัดค่าขนส่งอาจจะไม่เท่ากันนะครับประมาณนี้ส่วนชุดนี้ลูกค้าจัดเต็มนะครับตรงที่ว่า ลูกค้าเลือกเป็นออเดอร์6นะครับกับกระแทกข้างนะครับเลือกได้นะครับอยากได้แบบไหนนะแต่กระแทกข้างเนี่ยจะขายดีสุดเพราะว่า มันออกดีสุดนะครับแน่นสุดนะครับผมประมาณนี้ส่วนออเดอร์6ก็นุ่มๆลอยๆแล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้เราไม่ได้ระบุว่าลูกค้าจะต้องการแบบไหนนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไม้อัดแท้นะออเดอร์6นะมีตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับกันนกกันหนูเรียบร้อยนะครับทั้งหมดชุดนี้จะเป็น power 2 ตัวนะครับผม power 2 ตัวก็คือจะแยกซ้ายแยกขวานะครับกลางซ้ายกลางขวานะครับเบสซ้ายเบสขวา pre 1ตัวนะชุดนี้เราตี rack มาให้ด้วยเราตีกอง rack ไปให้ด้วยนะชุดนี้จบ 19,900 นะครับก็จะแพงกว่าชุดนั้นประมาณ 4,000 บาทนะครับ 4,000 ก็คือ 4,000 คือเพิ่ม power นะครับ1ตัวนะครับความจริง power มัน 4,500 นะฮะแต่เวลาจัดชุดอะบางอย่างเราลดได้เราก็ลดนะเพิ่ม 4,000 นะได้ power อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 99,900 นะครับ 19,900 ได้ power ไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้ rack ด้วยนะครับมันก็จะสวยอีกนิดหนึ่งนะครับสายต่อลำโพงด้านหลังนี่ครับสีระเบิดเดี๋ยวดูสีระเบิดก่อนงานเราจะเป็นระเบิดเม็ดๆนะ epoxy นะสีระเบิดพวกนี้นะครับผมจะเอาไว้ทำมันจะเป็นสีเดียวกับระเบิดกับพวกตู้กลางแจ้งเลยนะครับผมตู้ 18 นิ้วนะตู้กระแทกข้างนะครับแบบตัวเต็มๆอย่างเงี้ยครับสีเดียวกันเลยนะ epoxy นะครับผมแล้วก็ สายลำโพง Speakon ให้ไป 10 เมตรนะครับ2สีนะครับ4เส้นนะครับ ตัวบนขับกลางนะครับเราก็ต่อกลางสีแดงนะครับแกะแดงซ้ายแดงขวากลางซ้ายกลางขวานะครับชุดนี้จบอยู่ 19,900 นะครับผมนี่ประมาณนี้ส่วนชุดนี้จะเป็นเบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งนะเราต้องต่อไปหาเบส1ตัวและเบสอีกตัวพ่วงไปหาตู้เบสอีกตัวนะฮะกลางมา1กลางแล้วก็พ่วงไปหากลางอันนี้สำหรับชุดถูกที่ power ตัวเดียวนะครับจะเป็นระบบ mono นะส่วนระบบสเตอริโอจะเป็น power 2ตัวแบบนี้ก็จบ 19,900 นะครับผมหรือว่า ใครอยากจะได้เป็น 4x4 ในชุดแบบนี้ก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับก็ 29,900 ก็จะได้ 4x4 ในเบส15 นิ้วไม้อัดแท้แล้วครับเราย้ำนะว่าไม้อัดแท้นะครับใครเอาไม้ particle เราลดไป 2,000 บาทนะอย่างชุดนี้ถ้าเป็นไม้ particle ธรรมดานะครับก็จะจบอยู่แค่ 17,900 เท่านั้นเองนะ power 2 ตัวอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วแต่ลูกค้าชอบนี่ครับงานในร้านก็เยอะเลยนะลูกน้องไร่ประกอบนะครับเป็นชุดเลยนะครับนี่ครับในร้านเราดูบรรยากาศนะครับมีฮอนมีอะไรนะครับผมก็นี่ครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็จัดหลายชุดหลายแบบตามงบลูกค้านะครับ เรา มีชุดถูกสุดก็10,000 กว่าบาทเรายังมีนะครับ 12,900 13,900 14,900 15,900 16,900 เราจัดได้หลายแบบอันนี้แล้วแต่งบลูกค้านะครับลูกค้าวางงบมาเท่านี้เราก็อาจจะให้ power ตัวนี้ลูกค้าวางงบตัวนี้เราให้ตู้แบบนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าด้วยนะครับแล้วผมก็จะทำคลิปให้ดูถ้าชอบแบบนี้ 15,900 ไม้อัดแท้ฟังในบ้านนอกบ้านได้อะไรได้ก็จบแบบนี้ไปเลยนะครับถ้าเอาไม้ particle ก็อยู่แค่ 13,900 นะครับหรือว่าใครจะเอาตัวนี้นะครับเป็น ไม้ particle ก็จบ 17,900 แต่ถ้าเอาเป็นไม้อัดแท้ก็ 19,900 นะครับราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะ ทางร้านมีบริการปลายทางให้ทั่วประเทศนะแต่ต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่าเอาชุดไหนนะครับ ปลายทางจังหวัดอะไรนะครับการปลายทางก็ต้องมีการมัดจำนะครับการมัดจำค่าของนะครับ สมมุติว่าชุดนี้นะฮะชุดนี้อย่างสมมุติว่าไป จังหวัดอื่นนะครับสมมุติว่ามัดจำปลายทาง 1,500 ค่าของ 19,900 ก็ไปเก็บเอาอย่างชุดนี้ มันเล็กลงมานะครับเพราะว่าไม่มีกล่อง rack อาจจะมัดจำแค่1,000 เดียว สมมุติว่าชุดนี้ 15,900 นะครับผมอยากให้ปลายทางนะครับ มัดจำค่าขนส่งมา 1,000 บาทนะครับพอมัดจำค่าขนส่ง 1,000 บาท ก็ไปเก็บค่าของที่ถึงนะครับ 15,900 นะครับอันนี้รายละเอียดแต่ละอย่างเราต้องโทรคุยกันนะครับผมประมาณนี้เอาให้ฟังเสียงก่อนจบคลิปชุดนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับเป็นการเปิดง่ายๆนะครับใช้ไมค์ได้นะครับมี Echo นะครับมีบลูทูธมี USB ในตัวก็เล่นง่ายๆ สไตล์แบบพื้นๆนะหรือใครต้องการชุดมีไมค์มีเอฟเฟกต์มีไมค์มี mix มีอะไรครบตัวก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ 25,000 นะครับเดี๋ยวฟังชุดนี้ก่อน
ว่าผัวขาดคือว่าคือเป็นอาจารย์เซ เหตุใจไอ้สัตว์ที่หูใจพันเลยา บัดผู้อื่นเขามาเอาใจแท้ละคิดไปคิดมาป่าสะบอป่าสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ เยอะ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 ฝากด้วยกับป๋าผัวครับผมวันนี้ผู้ใดยังไม่มีแฟนนะ งามคักก็รอดเนาะ โว้ยโว้ยโว้ย
อันนี้ 19,900 อันนี้ 15,900 นะครับหมื่นกลางๆนะครับผม
ที่ไม่มีอยู่จริง
ใจสั่นจอมมือไอ้ประคองไอ้ใจสั่นพวกกันปันปัดไปแล้วเป็นไอ้ฮักแพงว่าแจ้งสวรรค์บ่มองเห็นผู้ใดความจะเป็นกระบอกเคยลืมตา จากนี้ต่อไปถึงไม่ได้เป็นคนรัก ก็เป็นไอ้ฮักของน้องนักดี อย่าตัดเยื่อใยขอน้ำใจไม่เสีย ไม่ได้เป็นแฟนก็ขอเป็นน้องของพี่เอาไปเส้นนี้มาเพียงเพื่อเตือนความจำ ขอน้ำใช้เพียงปานีขอน้ำพี่ใช้เพียงปานีความมีมีให้คือเก่าไม่ของเขาผู้แค้นเส้นนี้เธอพี่แค่พี่ชายรู้แก่ใจว่าไม่มีค่าวาสนา
ก็ประมาณนี้นะสอบถามนะฮะสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ082นะครับ540 6540 ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะพิมพ์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ